ผ้าสีพาสเทลลายเฉลียงนะคะ จริงๆผ้าตัวนี้ตรงก้นจะเป็นเฉลียงนะ ลูกค้าอยากได้เอาไว้ข้างหน้านะคะ ตัวผ้าจะอยู่ด้านด้านในนะคะ เดี๋ยวไปให้ดูด้านหลัง ตัวนี้เป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็เฉลียงจะเป็นขาวสลับม่วงนะ อ่าผ้าตัวนี้ยังมีสีอยู่นะคะ เดี๋ยวไปบอกสีให้นะคะ ยังมีสีเทานะคะ สีม่วง สีชมพู สีฟ้านะคะ แล้วก็สีส้มนะคะ สีที่ยังมีอยู่ตอนนี้ผืนละสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ผ้ากว้างสองเมตรนะคะ ส่วนใครที่อยากตัดแบบนี้ยังสั่งตัดกันเข้ามาได้เลือกผ้าได้ทุกแบบเลยในร้านเปรี้ยวผ้ามีเป็นร้อยร้อยลายเลยนะคะ สามารถเลือกได้หมดเลย แล้วก็เลือกทรงที่ตัวเองต้องการนะคะ แจ้งไซส์วัดแบบพอดีตัวส่งมานะคะ ก็รอสินค้าเจ็ดวันเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ